ดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ชาวราศีธนูสุขสมสมหวังดังใจหมาย ปีนี้นะครับข่าวดีจะบังเกิดนะครับผมกำลังจะประเดประดังเข้ามา สนับสนุนหนุนนำโชคชะตาเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีนะครับขอพ้นดวงชะตาพ้นวันที่ 17 มีนาไปนะครับผมชาวราศีธนูดวงชะตาเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมาย โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งนะครับการเพ้อฝันการจินตนาการสิ่งต่างๆที่จะเข้า มาสนับสนุนหนุนนำโชคชะตาเปลี่ยนแปลงผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี เพราะฉะนั้นการที่ท่านจินตนาการการที่ท่านส่งเสริมกับใครบางคน หรือว่าจะเจอใครบางคนที่เข้ามาหนุนนำโชคชะตา ท่านจะได้ค้นพบอะไรบางอย่าง อยู่ภายในใจของท่านลึกๆ ว่าโชคชะตานี้ถึงเวลาบุญกุศลวาสนาแล้ว ข่าวบุญแล้วจะมีข่าวดีเร็วๆนี้จะเข้ามาบอกกล่าวท่าน ท่านจะเงินทองไหลมาเทมาผสมเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองชะตาชีวิตรับทรัพย์ ครับสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินครับผมชะตาชีวิตมีเกณฑ์ที่จะต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดท่านต้องกล้าได้กล้าเสีย นะครับกล้าแบกรับกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาและท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย โชคชะตามีเกณฑ์ที่ต้องเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี นะครับผมจัดแจงตามแบบแผนประเพณีและดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายวงล้อแห่งวัฏจักรนะครับบ่งบอกถึงโชคชะตาบุญกุศลวาสนา จัดแจงให้ดีปัญหาต่างๆของท่านให้จัดแจงตามแบบแผนประเพณี และดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย โชคชะตาทรัพย์สินเงินทองได้ค้นพบกับอะไรบางอย่างนะครับ มีคนบางคนที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาท่านอยู่ คือสิ่งที่มองไม่เห็นที่บ่งบอกถึงโชคชะตานะผมบุญกุศลวาสนาที่เข้ามาจัดเต็มนะบ่งบอกถึงโชคชะตาว่ามีนะครับปู่ฤาษีที่เข้ามาสนับสนุนหนุนนะเปิดแสงตะเกียงให้แก่ท่านอยู่ ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดนะครับการตัดสินใจในครั้งนี้อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหาแต่ว่าตัดสินใจอาจจะเป็นการตัดสินใจอย่างช้าๆไม่ได้เร่งรีบอะไร แต่ว่าเป็นการตัดสินใจอย่างค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นัก นะครับผมการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเปลี่ยนแปลงแปรเปลี่ยนผันอย่างรวดเร็วอย่างก้าวกระโดดนะครับผมเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย อยู่ในเกณฑ์ชะตาที่นะครับผมเขาเรียกว่าจบแล้วจบกัน ครับท่านปรับปรุงแก้ไขมันจบไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างข้าพเจ้าถามไปแล้วตัดสินใจไปแล้ว เปลี่ยนแปลงไปแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งนั้นจะไม่กลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับผมแปรเปลี่ยนผ่านพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี นะครับเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดทันทีทันใดเพราะฉะนั้นอัศวินถือดาบบ่งบอกได้เลยว่าเข้ามาอย่างรวดเร็วประหารศัตรูหมู่มารให้พังพินาศ ผมศัตรูหมู่มารของท่านจะแพ้ภัยไปเองนะครับและเขาทำนายว่าปีนี้ท่านจะเป็นเศรษฐีเงินล้าน ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเพราะว่าโชคชะตามันตกตำแหน่ง แต่ว่าโชคชะตาท่านอาจจะรู้สึกเศร้าสร้อยนะครับเสียใจรู้สึกเรากับปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าแต่เกี่ยวกับมนต์จันทราเข้ามาสนับสนุนตัวท่านนั่นเอง ครับความมืดเข้ามาคืบคลานแล้วจะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นนะครับ